สวัสดีค่ะ อันนี้ขอมาเป็นคลิปวิดีโอเนาะ จะมาเล่าให้ฟัง หลายคนรู้เนาะว่าเลยาเฮ็ด YouTube มาจริงจังนี่ก็คือเข้าเดือนที่ 3 นะคะ คนตามตอนนี้ 4,000 คนแล้วเนาะ 4,000 คนแล้ว ชั่วโมงก็เก็บไปเรื่อยๆ แล้วทีนี้หลายคนเฮ็ดคลิปออกมาพี่น้อง หลายคนเฮ็ดคลิปออกมาว่า อุ๊ย ทำไม YouTube คนดูเท่านั้น คนดูเท่านี้ได้เงินยังไง คิดอะไรยังไงเนาะ YouTube น่ะไม่ได้ขายฝันจ้ะ การคิดค่ารายได้บางทีวิวเท่ากัน แต่รายได้ไม่เท่ากัน เขาคิดจากอะไร เขาคิดจากผู้ชมค่ะ ประเทศของผู้ชมที่อยู่อาศัยนะคะ ถ้าจากฝั่งเอเชีย ประเทศไทยลาวเนี่ยก็จะได้ค่าโฆษณาถูกหน่อย แต่ถ้าคนดูท่านผู้ชมน่ะเป็นฝั่งในยุโรป เป็นฝั่งในเกาหลี อะไรนะ ญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้จะได้เยอะกว่าผู้ชมจากฝั่งประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือว่าคนที่ถ่ายทอดอุ๋งอิ๋งเขาได้เงินเยอะ เพราะว่า FC เขามีอยู่ทั่วโลกพี่น้อง บางที่ดาราเฮ็ดช่องน่ะ ดาราทำช่องดาราทั่วไปน่ะ เขามีคนเยอะ มีคนติดตามเยอะจริง แต่ว่ายอดผู้ชมน่ะ อาจจะเป็นมาจากประเทศไทย แต่อุ๋งอิ๋งทำไมคนทำถึงได้ยอดวิวเยอะ ถึงได้ค่าโฆษณาเยอะ เพราะว่า เป็นดิสิโพสิ
Finish.
ยาเพราะว่า FC อุ๋งอิ๋งมีอยู่ทั่วโลกนะคะ อันนั้นคือคำตอบ แล้วทีนี้การจะผ่านชั่วโมงคืออะไรบ้าง
ครับ
ขอบคุณค่ะ วาลา
Voilà.
โอ้ยได้ทิป 10 บาทด้วยนะคะ ก็คือว่า แล้วทีนี้เวลาที่คุณจะผ่านสมมุติว่ามีคนตาม 4,000 เอ้ย มีคนตาม 1,000แล้วแม่นบ่จ้าเฮ็ดจังชั่วโมงการคิดคิดยังไงทีนี้น่ะ ที่เจ้าจะผ่านได้ 4,000 ชั่วโมง วิดีโอยาวที่เป็นสาธารณะนะคะ ไม่รวม Shorts นะ Shorts ไม่เกี่ยว ตอนที่เราสร้างรายได้ไม่ได้น่ะ Shorts ยังไม่เกี่ยวนะคะ ขออนุญาตปิดประตูแป๊บหนึ่งค่ะ คลิปนี้เรียวๆกันไปเลย ไม่ตัดต่อด้วยขี้เกียจนะคะ ตอนที่เรายังไม่ผ่าน ตอนที่เรายังไม่ผ่านโปรแกรม ตอนที่เรายังไม่ผ่านโปรแกรม Shorts จะไม่ถูกนับนะคะ Shorts ไม่ถูกนับเป็นชั่วโมงนะคะ ไม่ได้คิดให้ เขาจะคิดเฉพาะคลิปวิดีโอยาวนะคะ คลิปวิดีโอยาว แล้วทีนี้อีกอันนึงก็คือการ stream ไลฟ์หลังจากจบ stream แล้วเราเปิดเป็นสาธารณะ เขาจะมาคิดชั่วโมงให้เรา แต่ทำไมถึงไลฟ์สด เพื่อจะได้contact กับผู้ชมนะคะ นี่วิธีการคิดแล้วทีนี้ หลายคนยังไปอยู่ว่า โอ๊ย ลงไลฟ์ไปเลยลงไลฟ์ให้ผ่าน โอเค ไลฟ์จะมีสิทธิ์ผ่านได้นะคะแยกเป็น 2 ประเด็น ถ้าไลฟ์อย่างเดียวชั่วโมงวิว ถ้าคุณจะผ่านคือ คุณจะต้องมี 10 ล้านไลค์ใช่ไหมคะ หรือว่า 3 ไลค์แล้วคุณจะสามารถเปิดสติกเกอร์เปิดอะไรได้ อันนี้เว้าแบบชาวบ้านได้จ้ะบ่ได้เว้าแบบนักวิชาการหรือว่าผู้มีกูรูเนาะจ้ะเล่าสู่กันฟังว่าหนทางไหนที่คุณจะผ่านมันไปได้เนาะ การไลฟ์สดทำให้คนมาติดตามเราเยอะ เพราะว่าคือมันได้สัมผัสไง มันได้สัมผัสกันแม่นบ่จ้ะ บัดหลังจากนั้นเฮาก็เฮ็ดคลิปเพื่อจะเก็บไปนะคะ มาแชร์ประสบการณ์โดยตรงให้เพื่อนๆฟัง อันนี้คือทำเองนะคะ ทำเองเรียนรู้มาด้วย ดูช่องนั้นช่องนี้มาด้วยนะคะ ดูจากช่องนั้นช่องนี้เขาลงทริคว่ายังไง แต่ทีนี้ไอ้ที่มาเปิดเงินว่า อุ๊ย มันไม่เสมอไปที่ว่ากี่ไลค์กี่วิวแล้วจะได้เงินเท่ากัน มันอยู่กับโฆษณานะคะ มันขึ้นอยู่กับประเทศท่านผู้ชมนะคะ เออ นั่นแหละนะคะ ก็ลงสั้นๆ ง่ายๆ ติดปัญหาสงสัยถามมาจ้ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังเนาะ เก๋ๆ